มังกรตื่นขึ้นมาครับพ่นไฟ อ่าระวังด้วยนะครับข้างหน้าระวังพลุด้วยระวังพลุไฟด้วยครับ นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งตัวเลยครับวันนี้ มังกรเบิกฟ้ามหามงคล ก็มีสัตว์ถึงเจ็ดชนิดนะครับรวมอยู่ในตัวมังกร หน้าเป็นวัวลำตัวเป็นงูเกล็ดเป็นปลา มีเขาเหมือนกวาง มีดวงตาแดงฉานเหมือนพยัคฆ์หรือว่าเสือ นะครับอุ้งเท้า เหมือนพยัคฆ์หรือว่าเสือ มีเล็บคมกริบดังพญาเหยี่ยว ดวงตาแดงฉานเหมือนพญาราชสีห์ ก็เป็นสัตว์เจ็ดชนิดรวมกันอยู่ในตัวมังกร เรียกว่าเล้งนะครับหรือว่ามังกรทอง นะครับในสมัยท่านอุ้งติงฮ่องเต้ นะครับได้รวบรวม ภาพนะครับของสัตว์ถึงเจ็ดชนิดด้วยกัน นะครับมารวมอยู่ในตัวมังกร นะครับเรียกว่าเล้งนะครับหรือว่ามังกรทอง ช่วงนี้มาชมมังกรตื่นนอน นะครับเดี๋ยวดูว่ามังกรตื่นนอนนี่ เราจะตื่นนอนยังไง ตอนนี้มังกรได้นอนหลับนะ อ่านาจาของเราก็ กำลังจะเข้าไปหลอกล่อไปปลุกมังกร ดูได้ว่า เออนาจาจะปลุกมังกรได้หรือเปล่า อ่าแย่ไปที่หูมังกรครับเปล่าแล้ว มังกรตื่นขึ้นมา เอ้เรากำลังหลับไหลอยู่สนุกเลยกำลังเพลินๆไม่รู้ใครมาแย่หูเรา อ่าเราผ่านไปเห็นลูกแก้ว จึงเข้าไปครับเพื่อจะแย่ง ลูกแก้วกลับมาได้โชคผิดไปโดนหางตัวเองโอ้โห เออ นี่นาจาก็หลอกล่อ พญามังกรก็โชคเข้าไป โดนหางตัวเองอีก <laughs> มาดูมังกรตื่นนอนนะครับ ตอนนี้ตื่นนอนแล้วนะครับ เพื่อจะออกตามหาลูกแก้ว ไม่ว่าลูกแก้วจะไปทางไหน พญามังกรจะต้องตามไปทางนั้น นะครับนี่ก็เป็นมังกรตื่นนอนนะครับ นี่โลกแบบสวยงามแบบนี้ครับลูกเจ้าพ่อมังกรทอง เอาละครับวิ่งไล่ลูกแก้ววิ่งไล่ลูกแก้วแล้วครับตอนนี้ ดูที่ว่าจะแย่งชิงลูกแก้วได้หรือเปล่า เดี๋ยวท่านใดอยากจะได้หนวด นะครับอยากได้หนวดมังกรนะครับ เขาบอกว่าหนวดมังกรนี่สามารถขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายได้ นี่ครับมาสะบัดตัวกันก่อนมังกร นะครับมาชมมังกรเล่นน้ำ นะครับกลางมหาสมุทรใหญ่ นะครับพญามังกรได้สะบัดตัวเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวมาชมครับ แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น พญามังกรสะบัดตัวเล่นน้ำ นะครับก็เป็นการสะบัดตัวของพญามังกรนะครับมาแล้วครับ ไปหลอกล่อส่วนหาง มาแล้วครับส่วนหางมาแล้วเออลูกแก้ววิเศษไปหลอกล่อ ส่วนหางครับพญามังกรก็กำลังจะเอาหาง เพื่อจะรวบรัดเอาลูกแก้ววิเศษกลับคืนมาให้ได้ ดูได้ว่า พญามังกรสามารถแย่งลูกแก้วได้หรือเปล่า หลอกล่อไปถึงส่วนหัว แล้วก็หลอกให้หางลอดหัว เดี๋ยวมาดูการพลิกตัวของพญามังกรครับ นี่แหละครับ ส่วนหัวพลิกตัว หลอกล่อไปอีกข้างหนึ่ง ลูกแก้ววิเศษหลอกล่อให้ ส่วนหางพญามังกรตามมานะครับเพื่อจะหลอกให้ไปลอดหัว หลอกล่อครับให้ หางนั้นตามมาครับลอดหัวมาแล้ว ลอดหัวมาครับส่วนหัวก็พลิกตัว โอ้โหขดกันกลมเกลียว นะครับก็เป็นการแสดงของลูกเจ้าพ่อมังกรทอง เอาละวิ่งไล่ลูกแก้วอีกแล้วโอ้โห โอ้โหวันนี้วิ่งทั้งวัน ไม่เหนื่อยเหน็ดเลยทีเดียว นะครับปีแรกด้วย นะครับลูกเจ้าพ่อมังกรทองครับมาแสดงให้ นะครับพี่น้องชาวอำเภอชุมพวง นะครับเชิดถวายศาลเจ้าปึงเถ่ากงมา นะครับในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวถ้าใดอยากจะได้หนวดมังกร นะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับนะ เขาบอกว่าหนวดมังกรนะครับสามารถขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายได้ เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือ บุตรหลานของท่าน ตื่นขึ้นมากลางดึกร้องไห้กระจองงอแงไม่ทราบสาเหตุ เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือกันไว้ หรือไปผูกที่กระจกส่องหลังรถยนต์ เดินทางดึกดึกดื่นดื่น ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ อ่าสิ่งที่จะมารบกวนท่านนี่จะอันตรธานหายไป หรือจะไปผูกที่บ้าน พลังงานที่แอบแฝงอยู่ โดยที่ท่านมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นะครับหนวดมังกรนะครับสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะแจกหนวดมังกร อ่ามาลุยไฟกันก่อน อ่าตอนนี้มาลุยน้ำพุ นะครับเป็นน้ำพุไฟครับโอ้โห รูปแบบสวยงามแบบนี้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ นะครับก็เป็นการลุยน้ำพุไฟ นะครับของพญามังกร นะครับเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ ว่าพญามังกรจะขึ้นภูเขาหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวพญามังกรจะขึ้นภูเขาให้ชม นะครับพญามังกรก็เริ่มพันเสา นะครับเลื้อยขึ้นเสา นะครับ เอาละครับเลื้อยขึ้นเสาแล้วครับพญามังกร นี่แหละครับท่านจะเห็นนะครับ รูปลักษณ์พญามังกรพันเสา นะครับต้องมีครับทุกศาลเจ้า นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับตั้งงานอยู่ หน้าศาลเจ้าเป็นเสามังกรใหญ่ๆนี่นะครับเราจำลองมาครับเพื่ออวยพรให้กับ ท่านประธานคณะกรรมการศาลเจ้า ปึงเถ่ากงมา พร้อมด้วยพี่น้องชาวอำเภอชุมพวง ซึ่งเป็นฉากมหามงคล ขอพรก็ได้ครับขอพรในใจนะครับอธิษฐานในใจ นะครับเป็นสัตว์มหาบารมี หน้าที่การงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย นะครับเจริญรุ่งเรือง นะครับเป็นสัตว์ในเทพนิยายนะครับพญามังกร นะครับวันนี้เรามาทำการแสดงถวายศาลเจ้าปึงเถ่ากงมา นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยคณะกรรมการเถ่านัง นะครับฝากถึงคณะกรรมการเถ่านังชุดต่อไปครับ ทั้งเก่าและใหม่ นะครับชอบผลการการแสดงนะครับ ก็ติดต่อกันได้นะครับ นะครับก็ทำความเคารพ นะครับอันดับแรก ทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน นะครับอาจารย์เราก็กำลังควงลูกแก้ว นะครับหลอกล่อ พญามังกรครับฉากนี้ครับต่อสู้กันระหว่าง มังกรกับเทพนาจา แต่จะให้สมบูรณ์แบบ ต้องมีพระโพธิสัตว์กวนอิม มาระงับศึก ระหว่างเทพมังกรครับกับเทพนาจา เอาละพ่นไฟแล้ว พญามังกรพ่นไฟ เอาละครับนาจาก็หลอกล่อพญามังก รอยู่เออพญามังกรก็ด้วยความโมโหก็เลยพ่นไฟใส่ นะครับมีโทรศัพท์มือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูป หรือว่าจะบันทึกวิดีโอ นะครับเก็บเอาไว้ชมครับนะ ให้ลูกให้หลานได้ชม นะครับภายหลังหรือว่าย้อนหลัง นะครับวันนี้ไม่ต้องไปชมถึงนครสวรรค์ นะครับมาชมที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากงมา นะครับโดยคณะกรรมการเถ่านัง ได้จัดมาถวาย นะครับปึงเถ่ากงมานะครับประจำปีสองพันสิบหก แล้วตอนนี้ก็โบก ธงประจำสัญลักษณ์ครับของพระมหากษัตริย์ไทย นี่ใบโบกสะบัดอยู่ด้านบน นะครับท่านจะเห็นว่าความสวยงามครับของตัวมังกร นะครับชุดมังกรเบิกฟ้ามหามงคล และชุดต่อไปครับจะโบกสะบัดด้วย ธงไตรรงค์นะครับธงชาติไทย นะครับประเทศไทยยืนหยัดอยู่ได้ นะครับด้วยพระมหากษัตริย์ไทย แล้วก็บรรพบุรุษ มาแล้วครับนี่จุดพลุเฉลิมฉลองกันแล้วครับ เทศกาลงานงิ้วประจำปีสองพันหกสิบหก นะครับของพี่น้องชาวอำเภอชุมพวง นะครับยิ่งใหญ่อลังการครับปีนี้ ทางคณะกรรมการเผ่านั้นได้จัดได้ยิ่งใหญ่ นะครับ ปรบมือดังๆให้กับพญามังกรด้วย และปรบมือดังๆให้กับคณะกรรมการเท่านั้น นะครับได้จัดมาถวายครับ ศาลเจ้าปึงเถ่ากงมา เดี๋ยวพญามังกรจะพ่นน้ำ นะครับซึ่งเป็นน้ำพระพุทธมนต์ แต่ท่านใดจะรับน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เมื่อพ่นไฟแล้วนะครับเราก็ต้องดับพิษไฟ นะครับเดี๋ยวพ่นน้ำ พ่นน้ำมนต์เสร็จแล้วก็มาแล้วครับโอ้โหอธิษฐานขอพรกันได้ เดี๋ยวก็จะปล่อยป้ายอวยพรด้วยนะครับ หมุนไปรอบๆหมุนไปรอบๆนะครับพ่นน้ำพุทธมนต์ให้กับพี่น้อง ชาวอำเภอชุมพวงทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล ร่มเย็นผาสุข การค้าร่ำรวย ปล่อยป้ายครับร่ำรวยเงินทอง ลาภผลพูนทวี อายุมั่นขวัญยืน มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลย นะครับก็เป็นมังกรเบิกฟ้ามหามงคลในค่ำคืนนี้ นะครับเฉลิมฉลองกันเทศกาลงานงิ้วประจำ
การ เท่านั้นนะของอำเภอชุมพวง
อ่าขอเรียนเชิญถ่ายรูปนะครับบันทึกภาพ คณะกรรมการเถานังทุกท่านเลยนะครับนะ มาถ่ายรูปบันทึกภาพกับมังกรและสิงห์ปรบมือต้อนรับนักแสดงด้วยโอ้โหโบกมือโบกไม้เอาแล้ว นี่เป็นตั้งแต่รุ่นจิ๋ว นะครับเป็นนักแสดงครับเดี๋ยววันนี้จะต่อตัว นะครับหรือว่าต่อยอด นะครับให้พี่น้องชาวอำเภอชุมพวงได้รับชม นะครับวันนี้เรามาใส่สี่สิบกว่าชีวิตนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับปรบมือดังๆด้วยครับ